สยามหรือไทยกับสงครามโลกครั้งที่ 1 ย้อนกลับไปในปี พ.ศ. 2467 สงครามโลกครั้งที่ 1 เกิดขึ้นในทวีปยุโรปสำหรับประเทศไทยหรือสยามในขณะนั้นอยู่ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 พระองค์ได้ทรงติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง พร้อมกับทรงประกาศและดำรงความเป็นกลางโดยเคร่งครัดมาตลอด ครั้นเมื่อสงครามในยุโรปดำเนินมาจนถึง พ.ศ. 2460 ทรงตระหนักในพระราชหฤทัย ด้วยพระปรีชาญาณทางทหาร ว่าเยอรมนีจะต้องพ่ายแพ้ในสงครามครั้งนี้เป็นแน่แล้ว จึงได้โปรดเกล้าให้จัดประชุมเสนาบดีสภาเป็นการลับเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2460 เพื่อหารือถึงอนาคตของสยามภายหลังจากนี้ ด้วยทรงตระหนักแน่แล้วว่ากลุ่มมหาอำนาจกลาง ซึ่งนำโดยเยอรมนีและออสเตรีย ฮังการี หมดหนทางที่จะเอาชนะในมหาสงครามครั้งนี้ และถ้าสยามยังคงเป็นกลางต่อไป ก็คงจะมีแต่เสมอตัวกับขาดทุนแต่ถ้าเข้าร่วมสัมพันธมิตรแล้วก็จะยังมีข้อดีอยู่บ้าง เพราะเมื่อสงครามสงบลงแล้วสยามสามารถใช้ประโยชน์จากการเป็นชาติที่ชนะสงครามเจรจากับนานาชาติ เพื่อแก้ไขสนธิสัญญาที่ถูกเอารัดเอาเปรียบทั้งเรื่องสิทธิสภาพนอกอาณาเขตและแก้พิกัดภาษีศุลกากรต่างๆได้ และเมื่อที่ประชุมเห็นพ้องต้องกันดังนี้แล้ว จึงได้ทรงตัดสินพระทัยที่จะพาสยามเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรในที่สุด เมื่อรู้ว่าสยามตัดสินใจเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรทั้งฝรั่งเศสและรัสเซีย ต่างก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติแต่ทางอังกฤษยังคงแสดงท่าทีคัดค้านเพราะคำนึงถึงประโยชน์ทางการค้าของตนอยู่และได้คัดค้านเรื่อยมา จนกระทั่งวันที่ 28 มิถุนายน 2460 อังกฤษจึงได้ตอบรับแสดงความยินดีที่ประเทศสยาม จะเข้าสงครามและร่วมรบในสงครามณทวีปยุโรป แต่ด้วยความที่อังกฤษเกี่ยงว่าทหารไทย เท่าที่ปรากฏไม่เคยได้รบกับใครมาก่อน จึงจะให้ทหารไทยไปขนสัมภาระผ่านทะเลทรายเมโสโปเตเมียและส่งเสบียง รัชกาลที่ 6 ทรงเห็นว่าข้อเสนอของอังกฤษนี้เป็นการหมิ่นเกียรติยศทหารไทย จึงทรงหันไปเจรจากับฝรั่งเศสแทน และกองทัพฝรั่งเศสที่กำลังขาดแคลน เรื่องการพาหนะทั้งเรื่องกองยานยนต์นักบินรวมทั้งเรื่องพยาบาลสนาม ได้ขอให้สยามช่วยในเรื่องนี้เมื่อทรงเห็นชอบด้วยกับข้อเสนอของฝรั่งเศส จึงได้ทรงเตรียมการประกาศสงครามกับเยอรมนีและออสเตรีย ฮังการีเป็นลำดับต่อมา และแล้วเหตุการณ์ที่จะถูกจารึกอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของชาติไทยก็ได้เกิดขึ้น ในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 21 กรกฎาคม 2460 ย่างเข้าสู่วันอาทิตย์ที่ 22 กรกฎาคม 2460 ได้มีพระบรมราชโองการประกาศสงครามกับเยอรมนีและออสเตรีย ฮังการี แล้วได้โปรดเกล้า ให้กระทรวงกลาโหมออกประกาศรับสมัครและคัดเลือกชายฉกรรจ์จำนวนกว่าพันคน จัดเป็นกองทหารบกรถยนต์และกองบินทหารบก พร้อมทั้งหมวดพยาบาล ไปร่วมรบณสมรภูมิทวีปยุโรปและเดินทางไปถึงเมืองท่ามาแชลประเทศฝรั่งเศส ในวันที่ 30 กรกฎาคม 2461 นับเป็นหน่วยทหารไทย หน่วยแรกในประวัติศาสตร์ที่ยาตราทัพเป็นระยะทางไกลที่สุดถึงทวีปยุโรป เมื่อกองทหารอาสาของสยามเดินทางไปถึงยุโรป ก็ได้แยกย้ายกันไปเข้ารับการฝึกและถึงแม้กองบินทหารบกนั้นจะไม่ได้เข้าสู่สนามรบ เพราะต้องใช้เวลาฝึกนานจนสงครามยุติไปก่อนก็ตาม แต่สำหรับกองทหารบกรถยนต์ที่ใช้เวลาฝึกที่น้อยกว่านั้น ได้เข้าร่วมในสมรภูมิสงครามโลกครั้งที่ 1 อย่างเต็มตัว และได้ทำภารกิจลำเลียงทหารจำนวน 3,600 นายรวมทั้งเสบียงอาหารและยุทธภัณฑ์จำนวนมากถึง 3,000 ตัน ไปที่แนวหน้าอย่างเข้มแข็งและกล้าหาญทั้งกลางวันและกลางคืนท่ามกลางหิมะ จนกองทัพสัมพันธมิตรสามารถยึดดินแดนของเยอรมนีทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำไรน์มาได้ และสงครามได้ยุติลงเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2461 ณ เมืองคองเปียนประเทศฝรั่งเศส ภายหลังจากสงครามยุติลงรัฐบาลฝรั่งเศสจึงได้มอบเหรียญกล้าหาญที่ชื่อครัวเดอแกร ครอยเดอแก่ ประดับที่ยอดธงชัยเฉลิมพลเพื่อเป็นเกียรติยศแก่กองทหารบกรและกองทัพไทยและแม้ว่าภารกิจของกองทหารอาสาไทยในสงครามโลกครั้งที่ 1 จะประสบความสำเร็จหลายครั้งหลายหนก็ตาม แต่ก็ต้องแลกด้วยชีวิตของทหารกล้าที่สูญเสียไปทั้งสิ้น 19 นาย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้าง อนุสาวรีย์ทหารอาสาขึ้นเพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่ ทหารอาสาของสยามที่เดินทางไปร่วมปฏิบัติการรบในทวีปยุโรป และทำการบรรจุอัฐิทหารกล้าที่เสียชีวิตไว้ณสถานที่แห่งนี้และผลที่สยามได้รับจากการตัดสินพระทัยเข้าร่วมรบกับฝ่ายสัมพันธมิตร ในการพระราชสงครามณทวีปยุโรปครั้งนั้น ทำให้บรรดาสนธิสัญญาทั้งหลายที่สยามได้ตกลงกันไว้กับเยอรมนีและออสเตรีย ฮังการี ต้องเป็นอันสิ้นสุดลงในทันทีนอกจากนั้นสยามยังได้ใช้โอกาสนี้เจรจายกเลิก สนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมกับชาติสัมพันธมิตรและชาติอื่นๆ จนสำเร็จสมบูรณ์ในตอนต้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ในเวลาต่อมานอกจากนั้นสยามยังได้ก้าวสู่การเป็นส่วนหนึ่งประชาคมโลก เป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งองค์การสันนิบาต เมื่อปีพุทธศักราช 2462 และประสบความสำเร็จในการทำสนธิสัญญากับสหรัฐอเมริกา ในปีพุทธศักราช 2463 และกับอังกฤษในปีพุทธศักราช 2467 และฝรั่งเศสในปีพุทธศักราช 2468 ตามลำดับประวัติศาสตร์มีประโยชน์ควรค่าแก่การจดจำเพื่อช่วยให้เกิดความรัก ความภาคภูมิใจในชาติบ้านเมืองของตน ทำให้รู้ถึงความเสียสละของบรรพบุรุษที่ได้ร่วมกันสร้างบ้านเมืองมา รักษาชาติบ้านเมืองไว้ด้วยชีวิต และถึงแม้ทหารอาสาของไทยในสงครามโลกครั้งที่ 1 จะเสียชีวิตกันไปหมดแล้วทุกท่านได้สร้างคุณประโยชน์ให้แก่ลูกหลานไทยอย่างมหาศาล แม้จะผ่านมา 110 ปีแล้วก็ตามแต่ความกล้าหาญเสียสละ ของเหล่าทหารกล้าทุกท่านจะยังคงอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ไทยเสมอ โดยไม่มีวันเลือนหายไปตามกาลเวลา วีรกรรมของทหารไทยที่ไปร่วมรบในครั้งนั้นได้ เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของต่างชาติ และยังประโยชน์ให้บังเกิดขึ้นแก่ประเทศชาติอย่างมหาศาล สำหรับในวันที่ 11 พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันที่ระลึกทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่ 1 เพื่อเป็นการแสดงความรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของทหารอาสา เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชอบกันไหมคอมเมนต์กันได้นะคะ สุดท้ายนี้ฝากทุกคนช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ